แล้วก่อนที่ลูกจะดัง ก่อนที่ผมเข้ามาเป็นลูก ตั้งแต่มาเป็นศิลปินแล้วก่อนที่จะมาได้มีเขามีซิงเกิลแล้ว แล้วก็ประกาศชัดเจนนี่คือลูกบุญธรรมพอนี่คือลูกหักพอ มันแปลกเหรอ มันผิดบ่ ที่พ่อจะเชียร์ลูกความมั่นใจไหมคอยมั่นใจว่าลูกคอยเนี่ยคอยมั่นใจว่าคอยสิปั้นผู้นี้แล้วเขาบ่หนีจากนี่แหละคอยว่าตรงๆเลยคอยมั่นใจเนี่ย ถ้ามาลูกไหม ค่าตัวเอาไว้ที่หลังสิ่งที่ใจพ่อโจกับแม่นุช ให้มันหลายก็ค่าตัวอีกถ้าพูดถึงนะ อันนี้บอกกับลูกนะครับอันนี้พูดกับลูก แล้วก็บอกว่าต้องหรือลูกทีมันจะหรือเห็นมอบท่องในลูกมอบอันนั้นอันนี้ โอ้ยจะคอยมีเงินหลายคนเลยได้สั่งเงินบาทให้ลูกคุณละ
ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทางบอสโจเนาะครับผม ซึ่งล่าสุดบอสโจได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงอีหล่าน้อยเฮาว่า ดูแววตาก็รู้พ่อลูกคู่บุญ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด ส่วนบ่าวอีสานเองขออธิบายเนาะครับผมเนาะความรู้สึกในสไตล์ของบ่าวอีสาน แต่ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปกันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
พูดจังเลย
พ่อเมื่อคืนไหนนุกไห้ติดหนึ่งมาเล่นเฉยเลย
หน่วย
พ่อเมื่อคืนไหนนุกไห้ติดหนึ่งมาเล่นเฉยเลย
หน่วย
หนึ่งมาเล่นเฉยเลย
หน่วยที่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไห้ติดหนึ่งมาแรงคนไห้ติดหนึ่งมาแรง
เป็นบัว
โอ้ย
เป็นหนูบัวขนาดไห้ติดหนึ่งมาแรง
เออเลิศเออ
พ่อนี่ตั้งไข่ตั้งสีนอนไข่ตั้งสีนอนกองกองกองปล่อยจะได้เขากับพ่อได้กินมาแล้วนะเขาเลยลูกพ่อเท่าแล้ว
งงบังเลิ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 ง
ไอ้นี่แหละคันมือมันเห่ามันเป็นจังซี่วะคันว่ามือมันปากเกกล้องใส่ประเดี๋ยวมันก็ว่าปากเนี่ย
มึงขึ้นดิ
เออ
มึงขึ้นดิ
ทำไมแย่กับว่า อย่าที่พ่อใครนะ
เออ
โจใครนะ
เศร้าเอาว่า
ติดมาเลี้ยงสื่อเนาะ
มันเป็นแค่อดีต
เออนั่นมันเป็นแค่อดีต
ก้าวผ่านปัจจุบัน
แต่ว่าสิบเจ็ดนะลูกสิบเจ็ดจะได้คือเราไปไม่มีให้เวลาต้องเพียงนี้ เราจะไล่
น้อง อาจะไล่บามาอีกแล้วอาจะไล่บามาอีกแล้ว
มื้อนี้พ่อกันเวทีนำ มื้อนี้ขนลุกแม่พ่อขนลุกคิดพ่อมือแรก คิดพ่อมือแรก เออ มาได้เปียได้มื้อนี้เอาลองเพลงมื้อนี้ไปได้กำลังใจกำลังใจนะเวทีก็หลายบักคักเลย
บ่หมานจ้ะ
ฮะ
บ่หมานจ้ะ
บ่หมานได้จังได ทั้งแบ่งห้าร้อยล่าสุดก็ทั้งแบ่งห้าร้อยทั้งเต็มกระตาอยู่แม่บ่หมานจะเลย
บ่หมานลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
ฮะ
บ่หมานลูกโป่งจ้ะ
โอ้มาบึงบุญนี่บ่หมานบ่หมานลูกโป่ง โอ้ย
เสียใจ
เสียใจหลายพ่อ
แม่เบรกโป่ง
เสียใจว่าได้ลูกโป่ง บอกเข้าใจเลยป่ะความสุขของเรามันแตกต่างกันดีเลยความสุขของคุณเรามันแตกต่างกันดีเลย อยู่เดี๋ยวก่อน ป่อไปบีบไปนั่นหรอ โป๊ะ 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 โอ้ยเนาะ เพื่อลูกคิดได้เสมอครับ
จะขอจะกลับมาคุ้มพอดี
เออ เดี๋ยวปฏิมาเห็นก่อนเดี๋ยวปฏิมาเห็นก่อน
แต่แล้วง่ายกว่าเดี๋ยวนี้ น้ำตาแตกเลยคอแข็ง
เบาหวานเมื่อคืนเราหรือ
ตัวแตกตัวเตียนเพราะประกันเอา
ในท่านอีกขึ้นตาเหลี่ยมมองมอง
ตัวเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวสิ โอ้ยกลัวหรอกกินโอ้ยบดีแห้งเต้นอูดกันมาเลย อูดทั้งก็จีเป็นลม
พันผมมีไหมวะ
ทั้งเน้นตดทั้งจีเป็นลมมาเลยกู โอ้ยไป
โอ้ย
แม่ง
ตัวทรยศไม่ออกดากเจ้าของโอ้ย
ครับ
ซึ่ง
เดี๋ยวพ่ออะไรไปก่อน
เอา
เอาไม่ใส่แล้ว
อะไรของพี่แซม เอามีอะไรจะบอกพ่อวันนี้
อ่าเอา
มันพอจ้ะ
ลูกสาวอีพอ
ลาอยากจะบอกว่า
พ่อว่า
นอนเด้อจ้า
นอนเด้อจ้า
อ๋อ ลาบอกพ่อไว้เพราะว่าลาเป็นห่วง
เออ
นอนดึก
อ่า
พอเห็นงานคู่มือ โพดเดือนโพดมาเห็นแต่โพด
เออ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 
แสดงว่าลูกกับ
พ้นหาการหางานนั่นแหละลูก
แล้ว
เรื่องการเรื่องงานนั่นแหละ
เพราะว่า ถามพี่ดาราจ้า
สิบอกอย่างน้องฟังครับ
มีดราม่านะจ๊ะ บ่ได้ยินน้ำดอกพี่น้อง
เออ
ได้ยินได้ยังวะซ้อกันแล้ววันนี้
อีหยังอ่ะ
ฟังเหล่าหัวความได้ว่า
เออ
สิ่งความได้
ฮะ เอามันพ่อกับไม่พ่อตัวเนาะ
โอ้เป็นของเงินพอบ่
มีจะหาพันบ่
โอ้
ของเรื่องของเล่า
เออเออ
ยอมยอม
มา เออต้องหักพ่อเยอะๆก็ บอกถ้า
หักพ่อหลายๆ
รวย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  เอาก็ลูกสาวอยู่แล้วว่าหักลูกหักเต่าตั้งไหน ลูกเต่าอยู่แล้ว เออ ให้ลูกลุยไปน้ำพ่อนี่แหละ เออลุยไปด้วยกันกับพ่ออยู่ดีมีแห้งน้ำกันสั่งสรรค์ผลงานน้ำกันอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานนานนานตลอดไปพุ่นละ เอาเฮงๆ